อร่อยมากนะคะ เดี๋ยว
ร้านมะม่วงโคตรอร่อยหน้าตลาดหนองหอยจ้า ทานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เก๋ก็อยู่ที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนนะคะ นี่ก็จะเป็นถนนเส้นเก่านะ เส้นหลักเลยนะคะ ที่ขึ้นชื่อก็คือต้นยางร้อยกว่าปีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เก๋จะพาทุกคนไปที่ไหนนะคะ อ่า ตามมาดูนะคะ ที่แน่ๆก็ดูต้นยางไปก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะ เก๋ก็กำลังพาทุกคนนะคะ ชมบรรยากาศของถนนต้นยางแห่งนี้นะคะ รู้ไหมคะ ต้นยางแต่ละต้นนะคะ มีอายุมากกว่าหลายร้อยปีเลยนะคะ เพราะต้นยางที่นี่นะคะ เขาปลูกมาตั้งแต่สมัยที่เก๋ยังไม่เกิด หรือว่าทั้ง หรือว่า อ่า พ่อแม่พี่น้องเก๋ยังไม่เกิดเนาะ บางต้นนี่อายุแบบโหหลายร้อยปีนะคะ เป็นร้อยนะคะ เป็นหลายหลายร้อยนะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้สวยมากค่ะ ก็พาชมบรรยากาศของถนนต้นยางแห่งนี้นะคะ ก็ว่า เอ่อ ถนนสวยงามมาก แต่ว่ามันเนาะ มันเป็นถนน ถนนหลักเนาะ ลำพูนเชียงใหม่นะคะ เป็นถนนสายเก่านะคะ ก็จะแคบๆนิดนึงค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เก๋ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเดินเที่ยวนะคะ ตลาดหนองหอยนะคะ เราก็มาทางถนนเส้นยางเส้นนี้นะคะ ก็เก็บบรรยากาศสวยๆนะ ณ ตอนนี้เก๋ก็อยู่ที่ตลาดหนองหอยแล้วนะคะ มาถึงที่หน้าตลาดแล้วเนาะ
กาดหนองหอยกันเนาะว่ามีอะไรกินบ้างเดี๋ยวเราไปดูของกินข้างในกันนะคะ ตอนนี้ก็รถเยอะมากเลยนะคะรถเยอะมากล็อกรถหรือยังเนี่ยน่าจะล็อกล็อกแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกันเขาบอกว่าเจ้านี้อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ ชื่อร้านนะคะอ่านี่เลยค่ะ ชื่อร้านของเขาเนาะเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันว่าของเขาอร่อยจริงไหมตามไปดูนะคะ
ประมาณสักสามนาทีนะ เดี๋ยวเอาซาวบาทสอง สองถุงเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ มันหมดไปสี่หม้อแล้วนะ กำลังเข้าไปทำค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของคนขายกันนะคะ ว่าขายดีมากวันๆนะคะ ขายไม่รู้ว่ากี่หม้อกับกี่หม้อนะคะ เดี๋ยวไปไปกับเจ๊กันนะคะ เชิญเลยค่ะ เจ้า
สวัสดีค่ะ
ข้าวเหนียวนี้มีราคาเท่าไหร่กับเท่าไหร่คะขายยังไงคะ
อ๋อขายเป็นถุงถุงละยี่สิบสามสิบ แล้วก็ห้าสิบนะคะ
อ่าอย่างนี้ใช่ไหมคะยี่สิบบาทอ่าเต็บข้าวนะคะยี่สิบบาท
ขายนี้ยี่สิบบาทค่ะแล้วก็จะมีสามสิบสามสิบ
อืมค่ะ
และครึ่งกิโลห้าสิบบาท
อืมเอาแต่ข้าวก็ได้หรือว่าจะซื้อเป็นแต่มะม่วงก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าเป็นชุดอย่างนี้ห้าสิบบาทนะคะพร้อมข้าว
ชุดจำนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
อืมน่าทานมากเลยค่ะมีข้าวพร้อมเลยนะคะ กินได้ ได้เลย
ก็มีหน้าปลาด้วยนะคะ
อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็น
หน้าปลานี่ก็ทำเอง หน้าปลาย่าง
ร้านนี้นอกจากจะขายข้าวเหนียวมะม่วงแล้วไม่พอนะคะ ยังจะมีนะคะข้าวเหนียวปลาย่างนะคะ อร่อยนะคะ ราคานะคะอ่าเป็นกล่องอย่างนี้ก็ ยี่สิบ บาทนะคะข้าวเหนียวปลาย่างแล้วก็มีทุเรียนด้วยนะคะข้าวเหนียวทุเรียนเนาะอ่าอยู่หน้าตลาดหนองหอยนะคะ
ค่ะห้าสิบบาทค่ะ
นะคะลูกค้าก็เยอะมากถ้าหลั่งไหลมาตลอดเลยนะคะลูกค้าไม่ขาดสายเลยนะคะ
ช้อนนะคะ ไม่เอา
อ่าข้าวเหนียวมะม่วงนี่ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเจ้า
ขายประมาณตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะตอนเช้าจนถึงประมาณอ่าทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มหนึ่ง
แต่บางทีก็หมดก่อนนะคะ
หมดก่อนใช่ไหมคะแล้วคือขายมานานยังคะ
สามสิบปีได้ค่ะ
เยอะมากมาตอนไหนก็แบบมะม่วงก็เยอะมากน่าทานมาก
ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงโคตรอร่อย
<laughs> ค่ะตรงนี้อยู่แถวไหนคะ
อยู่แถวหนองหอยนะคะตลาดหนอง
ตลาดหนองหอยนะคะ ถ้าสมมติมีลูกค้าอยากจะซื้ออย่างนี้สามารถสั่งได้ทางไหนบ้างคะหรือว่าเบอร์โทรหรือว่าติดต่อได้ทางไหนคะ
ส่วนมากนี่บางทีลูกค้าถ้าเอาเยอะเขาจะโทรมาก่อนนะคะตามเบอร์โทรที่ป้ายค่ะ
โทรมาก่อนมีเบอร์โทรใช่ไหมคะ
อาอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรของร้านนะคะข้าวเหนียวมะม่วงโคตรอร่อยนะคะโทรตามนี้เลยค่ะ
มากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาหลังจากนะคะคุยกับเจ๊เจ้าของร้านแล้วนะคะร้านเขาขายดีจริงๆค่ะลูกค้ามาตลอดนะคะไม่ขาดสายเลยนะคะข้าวเหนียวนี้ไม่รู้กี่หม้อกับกี่หม้อนะคะต่อวันเนาะอานอกจากข้าวเหนียวมะม่วงแล้วนะคะเราก็จะมีเราก็จะมี ปลาย่างข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวปลาย่างนั่นเองนะคะก็ง่ายๆนะคะร้านนี้ก็อยู่หน้าตลาดหนองหอยนะคะถ้าใครได้แวะมาแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนเจ๊เจ้าของร้านเขาได้นะคะใจดีค่ะข้าวเหนียวเขาอร่อยนุ่มมากนะคะนี่นะคะที่เก๋ซื้อมานะคะเห็นไหมคะน่าทานไหมเอ่ยฉ่ำมาก ก็วันนี้นะคะข้าวเหนียวมะม่วงที่ไปซื้อที่ตลาดมานะคะน่าทานไหมคะ มะม่วงแบบ สีสันน่ากินมากนะคะสีมันนะคะดูสิเข้าไปใกล้นะคะน่าทานไหมแล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะคะว่าอร่อยไหม สมคำล่ำลือไหมคะเพราะว่าทุกร้านนี้ลูกค้าเขาเยอะมากนะคะข้าวเหนียวนี้ ไม่รู้วันหนึ่งนะคะตกดึงตั้งแต่ กี่หายกับกี่หายกี่หม้อนะคะแต่ว่าขายดีมากลูกค้าเยอะมากเดี๋ยวไปทานกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม หวานอร่อยมาก สมความล่ำลือนะคะ ที่เขาขายดิบขายดีลูกค้าเยอะ อร่อยมากค่ะ อืม สุดยอดเลย อร่อยมากค่ะ
เก๋ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้เก๋ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ